สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้มาพูดเรื่องอสมจะได้ทำงานนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ทำให้สำเร็จในเดือนกุมภาและมีนา หกแปด นี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินมีนโยบายให้คนไทยห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี โดยใช้กลไก เอ็น ซี ดี จะดีได้ด้วยกลไกอสม แล้วก็ล่าสุดนะครับ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้ขานรับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยกำหนดเป้าหมายการทำงานให้พี่น้องอสมไปทำโดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยเป็นพี่เลี้ยง และขณะนี้ได้ทำจัดทำหลักสูตรจัดทำคู่มือสนับสนุนอสมเสร็จแล้ว คู่มือสนับสนุนอสมนี่เป็นคู่มือสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะสอนพี่น้องอสมแล้วก็สนับสนุนพี่น้องอสมให้ปฏิบัติงานให้พี่น้องประชาชนห่างไกล เอ็น ซี ดี นะครับ โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีเป้าหมายให้พี่น้องอสมทำงานดังนี้ครับ หนึ่งครับ อสมชวนคนไทยนับขาบและคัดกรองสุขภาพ อสมจะต้องชวนคนไทยนับขาบให้คนไทยนับขาบให้เป็น และกินไม่เกินขาบให้เป็น ห้าสิบ ล้านคนนะครับ และคัดกรองสุขภาพ ห้าสิบ ล้านคน โดยกิจกรรมก็คือให้อสมให้คำแนะนำเรื่องการนับขาบ และคัดกรองสุขภาพประชาชนร้อยละร้อย ร้อยละร้อยก็คือ ห้าสิบ ล้านคนนี่แหละครับ ให้คำแนะนำนับขาบภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ กิจกรรมที่หนึ่งของอสมนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ ประชาชนจาก ห้าสิบ ล้านคนนี่ได้รับคำแนะนำเรื่องการนับขาบและคัดกรองสุขภาพร่วมด้วย คือข้อหนึ่งนี่ได้รับการแนะนำเรื่องการนับขาบให้ครบ ห้าสิบ ล้านคนในเดือนกุมภาและก็นอกจากได้รับการแนะนำในการนับขาบแล้วยังต้องคัดกรองสุขภาพให้ครบ ยี่สิบ ล้านคนด้วย โดยคัดกรองสุขภาพโดยอสมให้ครบล้าน ยี่สิบ ล้านคนภายใน สอง เดือน ก็คือในเดือนกุมภาและมีนา มีนาไม่เต็มเดือนเดือนด้วยนะครับ คัดกรองให้ครบ ยี่สิบ ล้านคนภายใน ยี่สิบ มีนา หกแปด นะครับ นี่ก็คือเป้าหมายที่กรมสบสมีเป้าหมายให้อสมไปทำงานนะครับ งานที่สองที่พี่น้องอสมจะได้ทำนะครับ อสมคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ก็คือเบาหวานความดันและ โรคที่เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่ เอ็น ซี ดี เอ่อ ที่ไม่ใช่โรคติดต่อ นะครับ อสม.คัดกรอง ตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้แล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ กิจกรรมที่สองที่อสม.จะต้องทำก็คือ คัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ให้ประชาชน สามสิบห้า ปีขึ้นไป อสม.ต้องทำ คือทำ สิบ ล้านคนภายในไม่เกิน ยี่สิบ มีนาคม หกแปด ก็ต้องไปดูข้อหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ ข้อหนึ่ง นโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ให้ประชาชนได้รับคำแนะนำเรื่องการนับขาบนี่ ห้าสิบ ล้านคน และนอกจากนับขาบแล้วยังต้องคัดกรองอีกสุขภาพด้วย ให้ครบ ยี่สิบ ล้านคนภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกแปด แต่ว่าที่ผ่านมานะครับ พี่น้องอสม.ทั่วประเทศได้ทำการคัดกรอง โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี นี่ไปแล้ว ประมาณ สิบ กว่าล้านคนนะครับ ประมาณ สิบ กว่าล้านคนเนี่ยพี่น้องอสม.ทั่วประเทศได้คัดกรอง เอ็น ซี ดี ให้กับกลุ่มประชาชน สามสิบห้า ปีไปแล้วประมาณ สิบ กว่าล้านคน ที่เหลืออีกประมาณแถวแถวสิบ ล้านคนนี่แหละ จะทำเพิ่มให้ได้ครบ ยี่สิบ ล้านคน จะทำเพิ่มให้ได้ครบ ยี่สิบ ล้านคนภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม เพราะนั้นในช่วงเดือนกุมภากับมีนานี่พี่น้องอสม.จะได้คัดกรองพี่น้องประชาชนโรค เอ็น ซี ดี เพิ่มเติมอีก สิบ ล้านคนนะครับ ภายในไม่ ทำในเดือนกุมภากับมีนาให้ได้อีก สิบ ล้านคน ภายในไม่เกิน ยี่สิบ มีนาคม หกแปด เพื่อให้ได้ครบ ยี่สิบ ล้านคนนะครับ เพราะว่าทำไปแล้ว สิบ ล้านคนก่อนหน้านี้นะครับ กิจกรรมที่สามครับ อสม นะครับ แกนนำสุขภาพมีศักยภาพในการคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เขาให้อสมมีศักยภาพในการคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออสมนี่จะต้องมีความสามารถที่จะคัดกรองประชาชน สามสิบห้า ปีขึ้นไปได้ แล้วก็ให้คำแนะนำ เรื่องขาบแก่ประชาชนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอสม ก็คือตอนนี้อสมมีอยู่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น คนนี่ อสมจะต้องมีศักยภาพในการทำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็คือร้อยคนทำได้ เก้าสิบ คนขึ้นไป ถ้ามีอสม ล้านเก้าหมื่นคนก็อสมก็ประมาณ ใกล้ๆล้านคนจะต้องทำได้นะครับ คือจริงๆแล้ว ควรจะทำได้ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แต่ว่า กระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าไว้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ และการที่พี่น้องอสมจะมีศักยภาพในการคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี แก่ประชาชน สามสิบห้า ปีขึ้นไปได้ ก็จะจะต้องได้รับการ แนะนำความรู้จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะ อบรมชี้แจงและประชุมพี่น้องอสมไวๆนี่แหละครับ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์หกแปดนี่แหละ ซึ่งขณะนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้มี หลักสูตร ทำเป็นเล่มออกมาแล้วนะครับแนวทางการส่งเสริมสนับสนุนอสมในการต่อสู้กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี โดย ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ คู่มือนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะใช้เป็น เป็นแนวทางในการสอนอสม ให้ทำงานเป็น ให้อสมต่อสู้กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้แล้วก็เมื่อพี่น้องอสมมีความรู้ก็จะไปทำงาน นะครับซึ่งการทำงาน ก็จะต้องทำงานนโยบายกระทรวงสาธารณสุขให้สำเร็จ ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ภายในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับภายในไม่เกินยี่สิบมีนาคมสองห้าหกแปดก็จะต้องทำงานให้สำเร็จตามที่ กรมสบสตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับ นี่ก็คืองานที่อสมจะต้องได้ทำในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหน่วยบริการสาธารณสุขของท่านจะประชุมชี้แจงให้ท่านทราบไวๆนี้ครับ สวัสดีครับ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร